ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นแบบว่าตัวแทนในการบอกต่อเรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการดูแลตัวเองแล้วก็คลินิกรมรวินเนี่ยคือเขาก็เป็นที่ยอมรับมาเนิ่นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบมาใช้บริการกับเขาเนี่ยก่อนที่จะจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์อีกเพราะว่าเป็นลูกค้าชั้นดีเขามาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยดูแลหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่นี่
เหมือนเราเป็น brand ambassador คนแรกด้วยเนาะของเรานะ
เป็น brand ambassador คนแรกด้วยเราก็ภูมิใจค่ะเพราะว่ามัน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 ก็ภูมิใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้บริการจริงอะไรเงี้ยเราก็สามารถพูดได้ว่าอะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าวันนี้ได้มีโอกาสแบ่งปันความสวยได้
ก็
สาวๆจะได้ดูแลตัวเอง
ใช่ก็เหมือนหนูว่าเอ่อมาปลุกระดมนะให้สาวๆดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าเราจะได้แบบว่าเช้งวับตลอดเวลาไหนๆก็มีพี่ต่ายพอมีพี่ต่ายเป็นไอดอลอยู่แล้วสาวสองพันปีพอก็อยากเป็นแบบพี่ต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
พอเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้หลายๆคนก็เลยมองว่าค่าตัวนี้ถึงแปดหลักเลยไหมคะ
ว่า
หลักกับพี่พลอย
เออนับนิ้วไม่ถูกเลยใช่ไหม
นับนิ้วไม่ถูก
เออ
สิบ
เออ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถึง ไม่ถึง
แต่ระดับพลอยเลยนะ
ดาราตัว ระดับระดับน้อยๆอย่างพลอยไม่ถึงสิบล้านโอ้โหถึงสิบล้านเมื่อไหร่นี่พลอยดีใจมากเลย
อ่า
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะไม่ถึงแน่นอนค่ะ
พอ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 ควรนะคะ
ค่ะ
พอควรพอควร
ก็ พอเหมาะพอสมควรค่ะไม่ ไม่เคยเรียกได้ถึงเรทนั้นจริงๆไม่เคยเรียกได้ถึงสิบล้านเลยค่ะถ้าชีวิตนี้เรียกได้สิบล้านมันจะ happy มากเลย
อ่าฮะเพราะว่าอย่างนี้ดู
ละครละครไม่ต้องถ่ายแล้วอยู่เฉย
เดี๋ยวตอนนี้ดูแบบผอมๆลงอะไรอย่างเงี้ยฮะไปทำอะไรมาฮะฟิตเนสหรือว่าไงฮะ
ๆช่วงนี้ก็พยายามปรับรูปร่างอะค่ะอ้วนๆพลอยจะเป็นคนอ้วนง่ายอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็
อือฮึ
เอ่อพิลาทิสด้วยแล้วก็มีโยคะบ้างแล้วก็มีฟิตเนสแล้วก็ มีเคล็ดลับด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็รู้ค่ะ
แต่คนก็เริ่มทักเยอะว่าพี่พลอยเริ่มผอมลงอีกแล้วเนอะ
เออ
ใช่เพราะไม่เป็นเป็นคนอ้วนง่ายมากอะเวลาอ้วนก็แบบอวบเลยเวลาผอมก็
อืม
แห้งหายหมดเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ปล่อยตัวเองมาเยอะแล้วค่ะข้างหลังก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าคนชอบกินด้วย
อืม
อ่าฮะ
ตอนนี้กลับมาเล่นไอจีแล้วพี่พลอยหลังจากที่ก่อนหน้านี้งอนงอน
แอบหยุดไปงอนๆอะไรไปนิดนึง
เออ
น้อย
ยังไงคะเล่าให้ฟัง
ไม่เป็นไรพื้นที่ทำอะไรก็ได้
อือฮึ
แต่หลายๆคนก็แบบว่าอุ้ยพี่พลอยหายไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็บางทีมันก็ขี้เกียจอะค่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องมาลงรูปตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็ไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอยู่กับโลกปัจจุบันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็ก็คือแบบมันแค่แบบขี้เกียจเล่นอะเพราะว่ามันฝากร้านเยอะอะรำคาญ
อืม
มีส่วนทำให้แบบรำคาญให้แบบพี่พลอย
คือเราอ่านเมนคือเราอ่านเมนเพื่อนไม่เจออ่ะอันอันนี้มันแค่รำคาญเดี๋ยวเวลาแบบเพื่อนมาตอบเมนหรือเล่นแบบแซวกันไปแซวกันมาในรูปเนี่ยมันหากันไม่เจอมันลำบากว่าฝากร้านที่ก็สามสี่ร้อยล้านอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ เออ
เราก็จะแบบหาเมนขำๆของเพื่อนไม่เจอคือมัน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 อึดอัดตรงเนี้ยนิดเดียว
ก็เลยอยากพักไปแป๊บนึง
ก็ก็พักๆแต่เขาก็กลับมาฝากใหม่อะค่ะ
พอกลับมาเล่นปุ๊บก็ยังแบบเป็นไงคะเยอะกว่าเดิมไหมพี่พลอย
เขาก็ยังฝากกันเหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าก็ฝากได้นะคะแต่ไม่ต้องชมก็ได้ก็แบบฝาก
อ๋อฝากก็ฝากเลยฝากเลยไม่ต้องบอกว่า
ทำไมมันดูแบบไม่จริงใจแบบ
เอ
ชมเออ
ชมแล้วก็ฝากละ
อยังงงเลยสมจุนี่มันคืออะไร
อ่ะ
ก็มีบล็อกบล็อกไปบ้างอะค่ะ
อืม
ก็มีบล็อกไปบ้างแต่ว่ามันมันก็จำนวนเยอะมากเหลือเกินก็คงควบคุมไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่ก็คงบล็อกแค่เฉพาะคนที่แบบมันเกินไปอย่างบางทีเดี๋ยวนี้เขามี
อืม
tag photo ใช่ไหม photo of you อะไรเงี้ย
อื ม
อืม
รูป tag เป็น tag สินค้ามาเลย
อ
อืม
อันนี้มันก็เกินไปอะไรเงี้ยพลอยก็
ืม ครับ
อ๋อ
พลอยก็เคยมีการเม้นกลับไปนะว่าทำอย่างนี้มันเยอะเกินไปนะคะฝากร้านพลอยไม่ว่าแต่ถ้ามัน
อืม อืม
tag รูปด้วย แล้วก็มาโฆษณาใน ไอจีเนาะ ในคือในหน้าไอจีเรายังไม่พอรูป
อืม
tag ยังโฆษณาจะเอาทุกช่องทางเลย ก็ก็เลยบอกว่าขอนะคะ
อืม
อย่างนี้มันเยอะเกินไปเขาก็เหมือนก็ขอโทษก็
อืม
ครับ
เข้าใจ
เออ
ตอนนี้ก็ปล่อยวางไป
อันนี้ก็
เออ
ตอนนี้ก็ปล่อยวางค่ะ สบายสบายค่ะ
ชิวๆไป
แต่ว่า แฟนคลับบ่นกันเยอะค่ะ ทุกคนทุกคนบ่นกันเยอะว่ามันน่ารำคาญค่ะ เพราะว่า
อืม
อืม
มันดูไม่จริงใจอะเขาไม่ได้อยากซื้อของเขาอยากดูรูปดูเมนต์ดูอะไรขำๆแบบ
อืม
หรือว่าได้อ่านเมนต์พี่พลอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบพอแบบฝาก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 สี่ร้อยข้อความเงี้ย คนเขาก็ไม่อยากอ่านเงี้ย
อืมอืมดูไม่ทัน
อ่าพอถามถึงหลังจากเซ็นสัญญาไปตอนนี้มีผลงานละครเรื่องครับคนคนถามถึง
ละครเลยไหมน้องพลอย
อ่า
เยอะ
ก็ตอนนี้ก็มีคุยกับพี่ปิ่นไว้อยู่ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นแนวไหนยังไง ที่เป็นทีวีซี
คุยนี่
พี่ปิ่นทีวีซีนใช่ไหมครับ
พี่ปิ่นทีวี
เออ
เขาว่ายัง
ซี
จะเป็น
ไงบ้าง
ค่ะ
แนวไหนอะไรยังไงน้องพลอยหลายคนก็รอนะเออ
คุยนี่
อาจจะเป็นแนวไหนเดี๋ยวก็ต้องรอค่ะ แต่ตอนนี้ก็พลอยก็ต้องรอพี่ปิ่นถ่ายเรื่องเลยข้าบดินทร์
ข้าบดี
อ่า
ข้าบดินทร์ก่อน ต้องรอให้พี่ปิ่นเสร็จเสร็จตรงนี้ก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นพลอยค่ะ
แต่คุยไว้ไม่
ก็คือแน่นอนแล้วใช่ไหมคะพี่พลอย
มีวางแผนไว้แล้ว
ก็พี่ปิ่นคุยกับพี่ปิ่นกันเลยค่ะตกลงแอบตกลงกันแล้วสองคน
อืม
อ๋อคือคือพี่ปิ่นเขาโทรมาชวนหรือ
ค่ะ อะไรนะคะ
รับบทบาท
เรื่องนี้จะแบบ
พลิกไหมก็
อืม
ก็พลิกค่ะ ก็เป็นงานงานยากงานหินอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็ ต้องไปศึกษาอีกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายมันว่าคงต้องเหนื่อยกันอีกรอบเนี่ยแหละใช่
พี่เรียนเหรอครับ
เหนื่อยนี่คือเป็นเป็นบู๊หรือว่าเป็นยังไง
แต่ว่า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 สนุก
พี่เรียน
คะพี่
มีพีเรียด
หรือว่าไง
พลอย
อีกไหมน้องพลอยเพราะก่อนอันนี้กับพี่ปิ่น
เออพี่เรียน
อยู่แล้ว
อ่า
พี่ปิ่น ค่ะ เราเป็นสาวพีเรียด
พีเรียด อ่า
พี่พลอยได้คุยกับพี่ปิ่นเองไหมทางค่ายเดียวหรือเปล่าคะ
แล้วต่อไปก็ไปพี่เรียน
คือตอนนี้ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีค่ะ แต่ตอนนี้ที่ที่ confirm ที่ที่ ที่ชัวร์ที่ชัวร์นะคะ ก็คงเป็นพี่ปิ่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตอนแรกก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เอ่อทางทางผู้ใหญ่บอกว่า เออเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
สองปีที่คุยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ก็ผู้ใหญ่บอกให้เป็นคนอื่นเราก็ต้องตามนั้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีพี่ปิ่นมาเสนพี่ปิ่นมาเสนอเรื่องนี้ให้ก็ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะ
อืม ไม่
อ๋อ
น้อยน้อยไหม
เสียดายไหม
เออมีมีน้อยไหม
ไม่ได้เล่น
เพราะว่าเรารอสองปีสำหรับคนเขาได้
สองปีแล้วนะน้องพลอย
ก็
คุยไว้
ก็ไม่น้อยนิดหน่อยค่ะ
ไม่
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่บอกว่าไม่ไม่ให้เล่นเราก็เราก็ต้องตามนั้นค่ะ เราเป็นเด็กเขาว่ายังไงเราก็ต้องตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยกับกับทุกๆคนเราก็อยากทำงานอยู่แล้ว เดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้แบบมาเจอกันอีกอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ถ้าผู้ใหญ่มีความเห็นว่ายังไง เราก็ต้องตามนั้น เพราะว่าเขาอาจจะมีความคิดหรือมีมุมมองที่ว่าเราอาจจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ตอนนี้ก็มีเนี่ยแหละค่ะคุยกับพี่ปิ่นแล้วค่ะ
อืม
อ๋อพี่ปิ่นนี่คือแนวเรื่องอะไรบอกได้ยังครับ
นะ
เรื่องอะไรครับ ยังไม่บอก
ถามพี่ปิ่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันก็ค่อนข้างชัวร์แล้วอะค่ะว่าพลอยพลอยรู้บทพลอยก็ชอบพลอย
อ่าฮะ พีเรียด
พีเรียด
อยากเล่นแต่ว่าก็เป็นพีเรียดแน่นอน
อื ม
พีเรียดไม่เข็ดใช่ไหม
ก็เข็ดนะแต่มีที่นี่ดูแลเราไม่กลัว
<laughs>
อ่
หน้าเราต้องกลับมาเหมือนเดิม
อ่าฮะ
า
พีเรียดก็ ไม่เข็ดอะแต่ว่าชอบมาโดนมันเออเหมือนเรามา
เออหรือ
แต่ก็
ตลก
เราเข้าเข้า
โอเค
นะตลกตลกมันถูกสโลกับเราเหลือเกิน
กับแบบพีเรียดเลยนะ ถูกเออชอบกับพี่พิม
แต่ก็โอเคชอบอ่านบทชอบ
ชอบ คือชอบค่ะเพราะว่าทางช่องสามแล้วก็ทางพี่ปิ่นเองเนี่ยเขาทำทำทำได้ถึงอะ production สวยแล้วก็ทำถึงด้วยแล้วก็เรื่องบทบาทอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วทุกคนก็เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็น่าเล่น
ไม่เหรอ
ในเราเรื่องแฟน
พอจะทราบคนที่เล่นด้วยบ้างไหมพระเอกยังเลย
โอ้ไม่รู้เลยค่ะตอนนี้ไม่รู้เลยค่ะแต่มีแค่การคุยเบื้องต้นกับพี่ปิ่นนะคะพลอยก็พอตอนนี้ตอนนี้พลอยก็รอ
เออเรื่องแฟนที่ดูแบบว่า